跟着大家一起啊，我们现在是抵达了老挝最著名的古城琅勃拉邦。
รถไฟสายจีน-ลาวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของเมืองมรดกโลกหลวงพระบาง
当地旅游局的统计呢，在二零二二年的前十个月，
ข้อมูลการท่องเที่ยวของทางการลาวระบุว่า
通过中老铁路来到琅勃拉邦的游客达到了三十三万五千人，
ในช่วง สิบเดือนแรกของปีนี้ มีนักท่องเที่ยวประมาณสามแสนสามหมื่นห้าพันคนเดินทางมายังหลวงพระบางโดยรถไฟ
占所有游客的百分之八十五。
คิดเป็นร้อยละแปดสิบห้าของนักท่องเที่ยวทั้งหมด
可以看出来大家对坐火车旅行有多喜爱了。
หลวงพระบางเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานกว่าหกร้อยหกสิบปี
琅勃拉邦位于老挝东北部，曾是老琅勃拉邦位于老挝东北部，
เป็นเมืองท่องเที่ยวชั้นนำของลาวด้วยแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย
曾是老挝澜沧王国的古都，
เช่นวัดเก่าแก่
距今已有六百六十多年的历史。
สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และภูมิทัศน์ชนบท
这里既有香空寺、皇宫博物馆等人文景观，
เมืองเก่าหลวงพระบางยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี
又有普西山、光溪瀑布等自然美景。
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่รถไฟจีน-ลาวจะเปิดให้บริการ
我现在是在琅勃拉邦非常著名的景点光溪瀑布。
การเดินทางมายังหลวงพระบาง หากขับรถมาจากเวียงจันทน์ต้องใช้เวลาเจ็ดถึงแปดชั่วโมง
那么在中老铁路开通之前啊，大部分游客
ผ่านเส้นทางภูเขาที่คดเคี้ยว
都要从老挝的首都万象开车过来。
ขณะที่การเดินทางด้วยรถไฟจีน-ลาวช่วยลดเวลาในการเดินทางเหลือเพียง สอง ชั่วโมงเท่านั้น นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่น้ำตกตาดกวางสีบอกว่าเพิ่งมาเที่ยวหลวงพระบางเป็นครั้งแรกโดยนั่งรถไฟมา เพราะเมืองของเขาอยู่ไกลจากที่นี่ รถไฟจีน-ลาววิ่งได้ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้การเดินทางสู่เมืองต่างๆในลาวสั้นลงอย่างมาก เช่นจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปบ่อเต็นที่ติดกับจีน ใช้เวลา สาม ชั่วโมง สามสิบ นาที เส้นทางรถไฟจีน-ลาวยังช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของเมืองตามแนวทางรถไฟ แม่ค้าแผงลอยบอกว่า นับตั้งแต่รถไฟจีน-ลาวให้บริการ มีนักท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ และหวังว่าครอบครัวของเธอจะมีโอกาสนั่งรถไฟบ้างสักครั้ง ขณะที่แม่ค้าอีกคนก็บอกว่ามีความสุขมากที่จีนและลาวร่วมกันสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้ เธอรู้สึกซาบซึ้งในความช่วยเหลือจากจีน
ຮັບຢູ່ ວັງວຽງ
ขณะที่คนขับรถโดยสารนำเที่ยวบอกว่า
ເອີ ໄປຮັບຢູ່ ວຽງຈັນ ແດ່ວັງວຽງ ແດ່
เมื่อก่อนต้องขับรถไปรับผู้โดยสารที่เวียงจันทน์วังเวียง
ໄປຮັບ ຢູ່ສະໜາມບິນ ເນາະ ປ່ຽນແປງ ຫຼາຍ ເພາະວ່າມີ ສະຖານີ ລົດໄຟສະດວກ ສະບາຍ ມາຮັບຢູ່ ນີ້ເລີຍ。
สนามบินหลวงพระบาง แต่ตอนนี้สามารถมารอรับนักท่องเที่ยวที่สถานีรถไฟแทน เส้นทางรถไฟจีน-ลาวให้บริการครบ หนึ่ง ปี โดยเริ่มให้บริการเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด